ปอบลาวโซ้งคนละเรื่องกับเอ่อย่าเหมียวนะครับคนละเรื่องกันคนละเรื่องกันเลยนะครับคือปอบลาวโซ้งเนี่ย ยังเป็นเรื่องของคนขับรถอยู่นะครับภาคนี้น่าจะเป็นภาคสุดท้ายแล้วเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้คุยเขาแล้วนะครับก็คือเป็นเป็นเป็นภาคสุดท้ายนะครับ มีครั้งหนึ่งนะครับหลวงตาเนี่ยหลวงปู่หลวงปู่อาจารย์เรียกหลวงปู่นะครับ พาเดินเข้าหมู่บ้านหนึ่งนะครับพาเดินเข้าหมู่บ้านเมือง ถ้าจำไม่ผิดแถวกำแพงเพชรนะแถวกำแพงเพชรจำได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยคือเดือนสี่ เดือนสี่นี่ก็คือประมาณมีนาคมประมาณนี้เนาะประมาณนี้เนาะ คือหลงเข้าไปอยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับเขาจำอาจารย์ได้เอ้ยเขาจำได้ว่า อาจารย์ครับ ทั้งหมู่บ้านเนี่ย มีอยู่สี่ห้าหลัง แต่อาจารย์จำไม่ได้นะว่าอำเภออะไร ทั้งหมู่บ้านเนี่ยมีอยู่สี่ห้าหลัง นะครับคืออาจจะเป็นคือในความคิดเขาตอนแรกเนี่ยมันอาจจะเป็น หมู่บ้านที่อยู่แบบตีนหมู่บ้านหรืออะไรประมาณเนี้ยนะครับเพราะว่ามันอยู่แถวๆเนินเขานะครับเนินเขานะครับ คือมันก็เป็น ความรู้แปลกๆนะครับอาจารย์คือในหมู่บ้านเนี่ย ตอนที่ธุดงค์ไปตอนนั้นผมเป็นพระนะครับ คือคือหมู่บ้านหลักๆเนี่ยอยู่อยู่ที่ลุ่มนะครับอยู่ที่ลุ่มแต่หมู่บ้านเนี้ยมันเหมือนเป็นแบบคุ้มเหนือคุ้มน้อยคุ้มใต้อะไรประมาณเนี้ยประมาณนี้นะครับมันข้างบนเนี่ยมันมีอยู่สี่ห้าหลัง ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นแบบเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยแต่วันนั้นเนี่ยคือเลือกเลือกที่จะ อ่า จำวัดแถวแถว เลือกที่ปักกฎแถวแถวข้างบนก่อนนะครับข้างบนก่อนนะครับ แต่แปลกนะอาจารย์ ทั้งหมู่บ้านข้างบนแล้วก็หมู่บ้านข้างล่างเนี่ย ไม่ปลูกพริกเลย ไม่ปลูกพริกเลย ไม่ปลูกเครื่องเทศเลย มียังไงกินอย่างนั้น มียังไงกินอย่างนั้น ตอนเช้าไปบิณฑบาตนะครับเขาก็บอกว่ามันยุ่งยาก ยากขึ้นเยอะ เอ๊ะ ใช่เหรอวะ แล้วเวลาเขาใส่บาตรเขาก็ใส่น้อยๆนะอาจารย์นะ ใส่น้อยๆคืออะไรเหรอ ข้าวข้าวข้าวมา ข้าวก็ไม่ไม่กี่คำ แล้วก็กลับเนี่ยตักเป็นช้อน ใส่ถุง แล้วก็มัด เป็นถุงน้อยๆแล้วสี่ห้าหลัง ไม่พอฉัน <laughs> เอ๊ะ ทำไมมันน้อยจังวะคือเกิดมาไม่เคยเจอ เกิดมาไม่เคยเจอข้าวกระยอมกระยำ ส่วนกับข้าวเนี่ยเป็นแกงน้อยๆนะครับใส่ถุงพลาสติกน้อยๆนะครับ ทำไมมันให้น้อยจังวะ คืองงงงนะครับ หลวงปู่บอกว่า วิธีการทำบุญของเขาไม่ค่อยมี นานๆจะมีพระธุดงค์ผ่านมา อ๋อเหรอครับ คือทริปนั้นน่ะเอ้ยเรียกไม่เรียกทริปขอโทษทีครับสาธุใหญ่บาป คือธุดงค์ครั้งนั้นนะครับมีพระเนี่ยตามไปด้วยเนี่ยอยู่ประมาณ สามสี่ รูปรวมรวมผมนะประมาณนี้นะครับอาจารย์ประมาณนี้นะครับคือพวกเราก็ไม่ไม่ไม่พอฉันหรอกนะครับประมาณสามรูปสี่รูปเนี่ยเท่าที่ผมจำได้นะครับ ลำบากมากลำบากมากนะครับ แต่เวลาโอ้โหอาจารย์ผมไปตอนนั้นมันเดือนมีนาเนาะเดือนสี่เนาะมีนาคือเดือนสี่นะครับมันจะถัดไปอีกเดือนหนึ่ง เขาไหว้บรรพบุรุษ โอ้โห ชุดใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์หมูเห็ดเป็ดไก่ แต่ใส่บาตรพระเนี่ย อาจุ๋มอาจิ๋ม กับข้าวขยม ป๊า ด ไหว้บรรพบุรุษ คือไหว้ผีบรรพบุรุษนั่นแหละ ป๊าดชุดใหญ่ เต็มเลยนะเต็มเลยแต่ละบ้านเนี่ยคือมันเป็นการประกาศศักดาว่าฉันเนี่ยแหละ นับถือบรรพบุรุษ มันไปอีเวนต์นั้นพอดีครับอาจารย์ โอ้ตาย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 คือคือเขายังไหว้ผีกันอยู่ เขายังนับถือผีกันอยู่ใช่ครับถูกต้องครับเขานับถือผีกันอยู่ โอ้ตาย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  ผมเลยถามว่า เอ๊ ล้มหมูล้มไก่ กันเลยเหรอ หมูเห็ดเป็ดไก่ แต่มีอยู่บ้านหนึ่งผมงงมากนะครับอาจารย์ มีอยู่บ้านหนึ่งบ้านหลังใหญ่กว่าชาวบ้านนะครับ เขาบอกว่าเขาทำบุญล้มเต่า ฟังให้ดีนะครับบ้านอื่นเนี่ยล้มหมูล้มไก่ แต่บ้านเนี้ย เขาบอกว่าน่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน ล้มเต่า ล้มเต่า เอ๊ะ เขาเรียกประเพณีอะไรนะ เสนเฮือน เสนเรือน เสนเนี่ยมาจากเส้น เส้นผีเรือน ฟังให้ดีนะครับเส้นผีเรือนเสนเรือนเสนเฮือน เส้นผีเรือนแบบประมาณนี้นะครับอาจารย์ถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำไม่ผิดนะประมาณนี้นะครับอาจารย์ เอ๊เขาบอกว่ามันเป็นประเพณี พูดเสร็จนะครับตอนนั้นผมเป็นพระคือผมอยากดู นะครับปรากฏแล้วแหละคือมันอยู่ใกล้ๆกันมันอยู่ไหมผมอยากดูผมก็เลยไปยืนดู กระทะเบิ่มเริ่มเลยเบิ่มเริ่มเลย ฝาครอบซึ้ง น้ำลงไป ไฟเดือดปุดปัดปุดปัดปุดปัด เขาบอกทำบุญ ล้มเต่า เต่าครับอาจารย์ตัวเท่านี้ ค่อยๆวาง ตูม ฝาครอบซึ้งครอบกรุ๊บ ดังพวดพาดพวดพาดพวดพาด อู้ผมแทบอ้วก ผมแทบอ้วก ต้มเต่า เขาบอกทำบุญล้มเต่าเขาบอกต้มเต่า อู้ ผมแทบอ้วกพุ่ง ผมถามชาวบ้านว่าทำไมต้องทำแบบนี้ เขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ย บ้านเขามีพ่อใหญ่ ตอนนั้นงงๆคืออะไรพ่อใหญ่ บ้านอื่นล้มหมู บ้านเขาล้มเต่า เคยไม่ล้มเต่าแล้วเกือบตาย เอ๊ะอะไรวะ งงง ตนรู้นะครับแต่ คือคือคือ ไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงความคิดเขาได้ เราไม่ใช่อริยสงฆ์อริยอริยเจ้าเราเราแค่ผ่านมาครับอาจารย์ เราเออ เออความคิดดีความคิดดีนะครับ เพราะในสายตาของชาวบ้านเนี่ย พระคือคนนอก เขาถือผีมาตั้งนานแล้วนะครับ ตกดึกนะครับตอนที่ปักกดอยู่เนี่ย เตรียมจะทำวัดเย็นครับอาจารย์ กลิ่นเหม็นคุ้งทั้งแถบเลยครับอาจารย์ คือนึกภาพว่าอันนี้บ้านคนแบบสี่ห้าหลังเนี่ยแล้วผมเนี่ยอยู่อยู่ประมาณเนินอย่างนี้ครับอาจารย์อยู่เนินมาไม่ไกลก็หรอกมองเห็นเขา ตกเย็นตกดึกเหม็นคุ้งเลยครับอาจารย์ตกเย็นเนี่ยเหม็นเหม็นมากเหม็นแทบอ้วกเอ๊ะหรือเขาล่าหรือเขาแล่หมูแล่ไก่แล่อะไรแล้วเขาเอาเครื่องในมามาโยนทิ้งแถวนี้แต่ดูแล้วมันไม่น่าใช่เพราะมันไม่มีเลยครับอาจารย์มันไม่มีเลยมันไม่มีเศษอาหารไม่มีอะไรเลย จะอ้วก ถามหลวงปู่ว่าเหม็นไหม หลวงปู่บอกว่า เขาคิดว่า เราจะมาแย่งของของเขา อะไรวะ เขาคิดว่าเราจะมาแย่ง ของของเขา หลวงปู่จึงแนะ หลวงปู่จึงแนะให้ขึ้นเขา ขึ้นไปหน่อย นะครับ เอ๊ะกลิ่นหายว่ะ กลิ่นหาย ตกดึก ตกดึกนะตกดึกเลยประมาณเที่ยงคืนกว่าเนี่ยอาจารย์ ผมฝันว่าตอนนั้นเป็นพระนะ ฝันเห็นแมวกินเต่า อ้าปากเนี่ยครอบทั้งกระดองเลยนะ ค่อยๆขย้อนค่อยๆขย้อน เต่ายังดิ้นนั่นนี่ความฝันนะอาจารย์ หรือผมเก็บไปคิดมากเกินไปขาเต่าเนี่ยดิ้นนะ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 ค่อยๆขย้อนค่อยๆขย้อน อ้าปากงาบ งาบงาบ พอเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับอาจารย์ แมวตัวนั้นน่ะ มันก็หันหน้ามา ขู่ฟอฟอฟอ สักพักก็กลายเป็นผู้ชายเนี่ย ใส่ชุดดำ มีลายขาวๆพาดอย่างนี้อาจารย์ แล้วก็ใส่กางเกงแล้วก็มีลายขาวๆพาด กำลังงับเต่าอยู่ แล้วก็กัดกระดอง แล้วก็กัดกระดอง โป๊ะ ขย้อย ค่อยๆขย้อนเข้าไปในปากทั้งตัว จะว่า ไม่อิ่มยังไงก็ไม่เข้าใจนะ ผู้ชายคนนี้ ผมฝันเองนะอาจารย์ มันเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ๆใกล้ๆ หรือคนเครื่องอัฐบริขาร พอมันถึงย่ามนะ อันนี้ในฝันอาจารย์ ผมเห็นเขาลอยปิวพอเขาลื้อค้นย่ามนะอาจารย์เขาลื้อลื้อลื้อเครื่องบาตรเครื่องอะไรเนี่ยเครื่องอัฐบริขารพอมาถึงย่ามปั๊บผมเห็นตัวเขาลอยปิวปิว ตับ นิ่ง ไม่มีการเคลื่อนไหว <laughs> ได้ยินแต่เสียงร้องโอ้โห โอ้เป็นร้อยเมตรครับอาจารย์ ตกใจ จำได้ หลวงหลวงปู่บอกให้ เอาลูกสะท้อน คูลุ่ง มาติดที่ชายกลด ลืม รีบเลยครับอาจารย์รีบเลย รีบเอา ลูกสะท้อนคูลุ่งเนี่ยมากลัดไว้ที่ ชายกลด โอ้ย ลืม ลืม ปิวครับปิวในฝันผมเห็นอย่างนี้เลยนะอาจารย์นะปิวเลยนะครับปิวตับผมได้ยินแต่ตับ คงจุกหน้าดู ตกใจตื่น ตกใจตื่นครับอาจารย์พอกัดเสร็จปั๊บ หลวงปู่พูดลอยๆขึ้นมาว่า เราไปทับที่เขาตั้งแต่ตอนเที่ยง ผมก็งงๆคืออะไรครับ ทับที่อะไรผมไม่เข้าใจ พอรุ่งเช้า พอรุ่งเช้านะครับทั้งคณะเนี่ย ก็เลยเดินเดินลงมาจากภูเขาผ่านจุดเดิม เห็นชาวบ้านกำลังไหว้ช่วยกันนะครับไหว้กลางแจ้งณจุดที่พวกเราย้ายมาตอนแรกครับอาจารย์ พอถามไปว่าทำไมต้องไหว้ตรงนี้ ชาวบ้านเลยบอกว่า เมื่อก่อนเนี่ย มีมีคนนึงนะครับอาจารย์แลดูน่าจะเป็นหัวหน้า เมื่อก่อนตรงเนี้ยเคยเป็นบ้านพ่อเฒ่า แกไม่ยอมไหว้ผีบรรพบุรุษ แกเลยเป็นปอบก่อนตาย คือปอบกับสิงแก แกไม่ยอมไหว้แกบอกไหว้ไปก็ไม่รวย ปอบสิง แกเลยเป็นปอบก่อนตายครับ ผมเป็นลูกเลยมัด แกไว้กับเสา เข้าใจว่าแกคงจะหิวมาก แกเลยอาละวาด เอาตีนเตะตะเกียงน้ำมันครับอาจารย์ ไฟเลยคอกแกตาย ตายคาบ้านแกนั่นแหละอาจารย์ ชาวบ้านรวมทั้งผมนะครับอาจารย์ ยืนดูแก เพราะลึกๆแล้ว อยากให้แกตาย เพราะกลัวแก ให้ไฟให้ไฟคลอกเลย ให้ไฟคลอกเลย ใครบอกปอบไฟเผาแล้วตาย ไม่จริง ทุกปีนะครับต้องมีการเส้นผีเรือน เขาเรียกว่าเสนเฮือนเสนเรือน เส้นผีเรือน ตรงเนี้ยให้แก ไม่งั้นแกจะอาละวาด ไปกินเป็ดกินไก่ของชาวบ้าน ชาวบ้านเลยย้ายหนีลงไปข้างล่างครับ เหลือกันอยู่แค่เนี้ยสี่ห้าหลัง โอ้ อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะ เรื่องที่สอง ใส่บาตรด้วยของไหว้ เรื่องที่สองดาร์ก ไปเร็วนะครับวันนี้ ใส่บาตรด้วยของไหว้ เลยจาก ต่อเนื่องกันนะ เลยจาก หมู่บ้านที่อยู่ทิวเขานะครับอยู่ทิวเขา เราก็ธุดงค์นะครับอาจารย์เข้ามาในหมู่บ้านหมู่บ้านใหญ่อะหมู่บ้านใหญ่โอ้มีบ้านเยอะนะครับอาจารย์ประมาณ สี่สิบห้าสิบหลังคาเรือนนะ แต่พอธุดงค์มา เอ๊ะเอาอีกแล้ว ใส่บาตรกันน้อยอีกแล้ว ตักข้าวหน่อยนึงตักแกงถุงนึงเอาอีกแล้วเหมือน เหมือนในหมู่บ้านสี่ห้าหลังข้างบนอีกแล้วเอาอีกแล้วทำไมน้อยจังวะ แต่โชคดีครับอาจารย์ มีบ้านอยู่หลังหนึ่งโอ้ยแม่งเสาเบิ่มเลยอาจารย์ เป็นบ้านไม้ดูท่าทางรวยดูท่าทางมีกระตังโอ้บ้านเสาเท่าเนี้ยใครเคยไปกำแพงเพชรแพร่หรืออะไรเงี้ยบ้านเสาเท่าเนี้ย โอ้เบิ่มเลย เบิ่มเลย เป็นบ้านไม้เสาเบิ่มมากนะบ้านใหญ่มาก ท่าทางจะมีฐานะ ท่าทางจะมีฐานะ ตอนไปบิณฑบาตเนี่ย หมูเห็ดเป็ดไก่เป็นถุงถุงเบิ่มเลยนะครับอาจารย์ใส่ถุงพลาสติกแบบเบิ่มเลยเป็ดตัวไก่ตัวเบิ่มเลยโอ้ย ไม่ได้ฉันมานานแล้ว โอ้ยอย่าหาว่าบาปเลยอาจารย์โอ้ยอยากกินมาก อยากฉันมาก ตนก็งงคิดในใจโอ้คงจะรวยเนาะ บ้านอื่นใส่บาตรเป็นคำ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 ส่วนบ้านนี้ไม่เป็นเป็ดเป็นเป็ดไก่เป็นไก่ครับโอ้ยหมูเห็ดเป็ดไก่ปะโลมาเลย อืมสุดยอดเศรษฐีดีๆนี่เองเศรษฐีดีๆ พอเดินพ้นหมู่บ้านเท่านั้นแหละ หลวงปู่บอกว่า ให้เทของทั้งหมดทิ้ง ทำไมอ่ะ ผมนี่อารมณ์คือนึกภาพกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่นะผมนี่อารมณ์ขึ้นเลยครับอาจารย์ ทำไมอ่ะทำไม หลวงปู่บอกว่าให้เททิ้งทั้งหมด มันเป็นของไหว้ผี ผีมันตามเรามา ให้ฉันของแห้งที่เราเตรียมมาแทน แม่งเอ้ย ผมเนี่ยในใจเนี่ย เสียดายแม่งเอ้ย กูก็ว่าแล้วทั้งหมู่บ้าน ใส่บาตรเป็นช้อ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 น มีบ้านเนี่ยแม่งถุงเบลอเบล่า เอาของไหว้ไม่ใส่บาตรพระ แม่งเอ้ย เลวจริงๆ ผมนี่เทบาทเลยครับอาจารย์เททิ้งทั้งบาทเลยนะพวกเราก็งงๆกับเหตุการณ์นะครับอาจารย์ พอนั่งปักกดสักพักใกล้ลำธารเลยหมู่บ้านไปไกลนะครับอาจารย์ หลวงปู่เลยเล่าให้ฟังว่า สมัยก่อนเนี่ยหลวงปู่เนี่ยเคยธุดงค์ผ่านหมู่บ้านนี้แหละจำได้ เขาไม่เขาไม่ค่อยต้อนรับพระหรอก เพราะเขานิยมเลี้ยงผี เราเดินมาผิดเวลา ช่วงนี้เดือนสี่มีนาคมนะครับ เขาไหว้ผีกัน พวกนี้เขาจะแกล้งพระแกล้งเจ้า เอาของไหว้มาใส่บาตรกัน ขนาดพวกมันยังไม่ค่อยจะกินของไหว้เลย เพราะเป็นของเหลือ จากที่ผีกิน มันยังเอามาไว้มันยังเอามาใส่บาตรให้พระอีก มันตั้งใจ ให้พระป่วยกันเลยทีเดียว ตั้งใจนะตั้งใจ พอสายนะครับเราก็ฉันเพลกันนะครับ สักพักนะครับบาปครับบาป สักพักนะครับ พระใหม่รูปหนึ่ง ดิ้นพูดพรวดพรวดดิ้นตรงนั้นเลยดิ้นตรงนั้นเลยอาจารย์อยู่หน้ากฎของของท่านเลยดิ้นพรวดพรวดเลยอาจารย์ดิ้นแบบดิ้นทุรนทุรายเลย หลวงปู่รู้ในจิตเลยนะว่า เอ้ย โดนดีเขาแล้ว แกหยิบลูกอม วันนั้นนะจำได้เลย ลูกอมหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม ฝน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 ของแกลูกเลยนะเพราะแกฝนมาตลอดแสดงว่าทั้งชีวิตเนี่ยแกโดนมาเยอะแกติดตัวแกบอกแกติดตัวมาตั้งนานแล้ว แกฝนจนเหลือแบบเล็กๆเสี้ยวๆนะฝนฝนฝนกับน้ำ เทน้ำราดลง ที่กองน้ำเอ้ยลงแก้ว ให้พระใหม่ ฉัน ชั่วครู่นะครับ อาการทุเลา หลวงปู่เลยถามว่า เอ็งเอาอาหารน่ะที่ชาวบ้านใส่บาตรมามากินเหรอ อ๋อ ใช่ครับใช่ครับ ก็ผมไม่ได้กินเนื้อนาน กินแต่ข้าวแห้ง กับมะขามหวาน หลวงปู่เลย เฮ้ย ถอนหายใจ ผมคิดว่าท่านคงละเหี่ยใจในพระใหม่ ที่ท่านติดในรถลิ้นครับอาจารย์ผมว่าเออ แกคงหิวแหละนะครับแกคงหิวแหละเป็นพระใหม่ให้ฉันแต่ข้าวแห้งข้าวแห้งนะครับเอาผสมน้ำเนี่ยเทน้ำลงไปสักพักหนึ่งเขาจะนิ่มๆนะแล้วก็ฉันกินกับมะขามหวาน กับน้ำตาลน้ำตาลปี๊บอะน้ำตาลเป็นก้อนอะน้ำตาลปี๊บเป็นก้อนอะ คือคือกินแค่นั้นน่ะกินแค่นั้นพระธุดงค์นะพระธุดงค์นะเขากินแค่นั้นนะครับปลากรอบเนี่ยคงหมดตั้งแต่วันแรกๆแล้วนะ แต่ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ ผมรู้เลยที่หลวงปู่ถอนหายใจเนี่ยต้องมีอะไรซ่อนเร้น ตกดึก ลมพัดเป็นห่าฝนเลยครับอาจารย์ลมพัดเป็นห่าฝนไม่รู้ว่ามาจากไหนผมก็ไม่รู้นะครับ ข้าวของเครื่องอัฐบริขารนี่กระจัดกระจายอีกแล้วครับอาจารย์กระจัดกระจายอีกแล้วครับ เสียงเปรตร้อง วีด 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 หลวงพ่อพูดขึ้นมาเลยว่า นั่นไง เขามาตามเนื้อแดดเดียวของเขาคืน ตามเนื้อแดดเดียว ตอนที่บ้านหลังใหญ่นะครับใส่บาตรเนี่ยเขามีเนื้อแดดเดียวมาด้วย แล้วพระพระใหม่เนี่ยแกโยน หมูเห็ดเป็ดไก่ทิ้งแกเหลือเนื้อแดดเดียวเอาไว้แอบฉัน มันมาตาม ไอ้ที่ฉันถอนหายใจน่ะ เป็นเพราะ มันเป็นเศษเดนผี กินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ ถ้ายังกินไม่อิ่ม เราเอาของมันมากินน่ะ มันจะตามมาถึงที่ เอาชิบหาย สักพักนะครับ สักพักนะ หลวงปู่เนี่ย ควักมีดหมอมาจากย่าม คนขับรถบอกเนี่ยมีดหมอหลวงพ่อลุง อาจารย์หลวงพ่อเดิม แกไม่ได้สวดอะไรนะ แกฟาดไปเงี้ยฟับ ต้นไม้ต้นที่หนึ่งนะครับล้มไปต้นที่สอง ต้นที่สองดีดขึ้นมา แกฟาดไปอีกฟุบ ต้นไม้ต้นที่สองล้มไปหาต้นที่สาม แกดูแล้วมัน ไม่โดน คนขับรถบอก พระท่านบอกว่า ท่องจำจดใจจำจดจำได้ว่าท่องนะโมพุทธายะ แล้วแกกวาดทั้งแถบเลยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ฟาดฟูบ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาครึ่งหนึ่งแล้วแกก็หันมาฟาดหนึ่งร้อยแปดสิบองศาอีก ลมจึงสงบ เงียบกิ๊บ เงียบเลย ตกดึกครับอาจารย์ผมเองที่ฝัน ตกดึกครับอาจารย์ผมเองผมเป็นคนฝันนะครับ ผมฝันเห็นเปรตมาขอส่วนบุญ แต่มาแบบครึ่งท่อน มาแบบครึ่งท่อน มาแต่ท่อนบนครับ ตั้งแต่ตัวมาจนถึงพุง ที่เหลือหาย ในฝันผมกำลังจะลุกขึ้นครับกล้ากลัวๆนี่ในฝันครับอาจารย์ เขายกมือขึ้น พอเห็นผมกำลังลุกขึ้น เขาบอก อ้าว หลวงปู่ลุกขึ้นเหมือนกันแผ่เมตตา ในฝัน กูนึกว่าจะมาขอเอาบุญกูไปเอาขอหลวงปู่ เปตม เขาในฝันนี่เขาเห็นอย่างนี้เลยได้ป่ะโอ้เราไม่เอาตรงนี้จะเอาตรงนู้น หลวงปู่แผ่เมตตา ทั้งบ้านในขามันก็ยาวๆยาวๆลุกขึ้นมา มันก็เป็นเปรต โอ้ย จะมาขอส่วนบุญแม่ก็เลือกเนาะ รุ่งเช้าครับอาจารย์รุ่งเช้า คนที่ใส่บาตร บ้านหลังใหญ่ๆนะครับอาจารย์ ผมได้ยินเสียงขับมอเตอร์ไซค์มาดูแต่เช้าผ่านมา ขับมอเตอร์ไซค์มา แล้วก็หันมาที่คณะพวกผม แล้วก็ยิ้มเสีย อืม มีดีนะเนี่ย แล้วก็ขับรถกลับไป มีดีนะเนี่ย รู้เลยนะครับ มา สืบอาการ ว่าพวกเราเนี่ยสบายดีอยู่ไหม ผมนี่งงมากเลยครับเนี่ย ผมนี่งง สรุปพวกเรา โดน ลองของ โอ้ย พวกมึงมีใจไม้ไส้ละกำเนาะ โอ้ตาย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 เจ้าของบ้านเลยนะครับที่ถวายเป็ดที่ถวายไก่เนี่ยขับรถมอเตอร์ไซค์มาดูอ่ะ โอ้ สุดๆจริงๆ เอาของไหว้ เอาของไหว้ผีเนี่ยไหว้เปรตเนี่ย มาใส่บาตรพระ หลวงปู่บอกว่าเขามาลอง คนแถวเนี้ยเขาลองของพระกันแบบนี้ เพื่อให้ดูพระองค์ไหนเจ๋งจริงไหม หลวงปู่มาสองรอบแล้ว อืมช่างเขาเถอะ ช่างเขาเถอะ <laughs> ผมนี่งงมากเลยว่าทำไมหลวงปู่ของดีเยอะจัง หรือแกเป็นลูกศิษย์หลายเกจิ พอกลับไปวัดนะ รองเจ้าวาดบอกอ๋อ แกเป็นอดีตเซียนพระ <laughs> แกชอบสะสมพระ แกไม่ขายนะแกซื้อเข้า <laughs> แกซื้อเข้า <laughs> ชอบสะสมเครื่องราง ซื้อเก็บเอง <laughs> รู้ทุกอย่าง <laughs> มี เอฟ ซี ถามอาจารย์เอ๊ะหลวงปู่สายไหนคะอาจารย์ทำไมท่านเนี่ย ของดีเยอะจัง <laughs> อาจารย์ก็ถามนะอาจารย์ก็ถามอาจารย์ก็ถามเลยนะอาจารย์ถามเลยนะอาจารย์ถามว่ารถอะไลน์ไปถามแกเออหลวงปู่สายไหนอะ เอฟ ซี เขาถามมา อ๋อไม่ใช่ครับอาจารย์ผมถามรองเจ้าวาดแล้วครับ ท่านเป็นเซียนพระก่อนมาบวช <laughs> โอ้ มีทุกอย่าง <laughs> ที่มนุษย์ไม่มี
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอธิษฐานจิต ขอบคุณเรื่องราวดีๆ การแนะนำดีๆ อาจารย์เจวัดป่าพระยิ้มขอบคุณครับ